ห่วยได้หยังล่ะกูบ่ามื้อเนี่ย
แจ่วเห็ดไผ่นั่นล่ะ
แจ่วเห็ดไผ่
ฮะ
เออ
เห็ดหยังตะก้อง
เห็ดไข่
เห็ดไผ่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ครับ
เห็ดบอด
อันอันนี้อยากกัน
ดีดิ อยากแตกแน่นอนแล้วอยากอยากมุน
เออมันเฒ่าเด้
มุนแล้ว
เฒ่ามันเฒ่า
แต่ว่าก็เลยไปอยู่บรรยากาศที่นี่พี่
ฝนตกให้พี่น้องเบิ่งดูพุ่นเนาะ
ฝนตกกันนะโอ้ยบ้านผือครับบ้านผือหลวงธานีอันนี้บ้านซิกนี่บ้านซิกหลังนี้
เอาสิประมาณจากนาทีน่ะสิ
ประมาณ
สามสิบพูดเหรอครับว่า
สามสิบ
สาวสามสิบพูดละเพราะว่ามันไฟอ่อนอยู่
เพราะว่า
ไปวัน
ทานมันนั่นอยากอ่อนแน่น้อยเนาะ
แม่น ไฟอ่อนเนี่ย
แม่น
เออเอา ห่วย เป็นหยังหนอบาดเนี่ย อ่ะใกล้สุกแล้วบ่สิ
มอละ
โอ้
อืม
หอมหน่อยแล้ว
วังนึง วังนึงอันไฟอันบ่ปานใดเนาะ
ไฟหมด อืม
หอมแล้วพี่
บอดเลยโซสกิลการพัดไฟ
ผัดไฟไปดอกนึง
เออ กัดแขวกัดข้างใส่ว่าซั่นเอา
หอมเนาะ
อืม
กินหอม เอา
มาสุกเรียบร้อยบ่ตะก้องบัดน่ะ
แม่น
หืม
นี่ครับเครื่อง
อึ้งกับห้องพอดี
ใส่พริกลงไปก่อน
พริกพริกปิ้งเขาเอิ้นเอิ้นพริกยังไงพริกกี้เนาะ
พริก พริกเผาพริกกีพริกเผา
พริกกี้พริกกี้พริกกี้
อืมเอา
อันนี้กับก๋วยเตี๋ยวท
ใส่พริกลี่งไป
นึงเลยไอ้พริกกี้น่ะ
บ่
แม่น
นั่นก็กินแต่พริกแล้วบ่ได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยว
เออไม่ได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยว
เอากลับใส่ก๋วยเตี๋ยว
คัน คันกลับใส่ที่นึงแล้วเนาะบอกเนาะบอกเขาหล่อ
ใส่กะปินะครับ
ครับ
อืม
บะหมี่ห้องน้ำบัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับบักบัก
มี
บักกรอครับ
อืม
มีปีกแต่ว่าผมไม่ไหวมันเลย
ตัดผมไม่ว่าสิไปเกณฑ์ทหารว่าซั่น
โอ้ครบรอบกินอาหาร
อืม
โอ้ยบริกินใหญ่ไอ้สมัครไอ้รุ่นนี้พี่
บ่ไอ้ไอ้ถามว่าสมัครไปเขาอันสิให้เป็นหยังน้องว่าซั่น
อืม
อันเป็นพันตำรวจตีว่าซั่นเอ้าสิไปเป็นทหารจังได๋คือสิได้เป็นพันตำรวจซั่นดอก
<laughs> ตีเลยพี่ เออ
เนาะบอกเขาหล่อ
อืม
อ๋อ
ตำมาเลย
ใส่เห็ดลงไปครับ
ตำมุนๆ
ตำแหลกเล่นบ่อย
แล้วตำเรียกกันเนาะ
อ่ะต่อไปผง
ชูรส
ผงนัวผงนัว
นัวแบบ เน้นๆก่อน
นัวแบบเน้นๆ
อืม
ใส่แบบเน้นๆไปเลย
จัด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 
อันนี้ยัง
น้ำปลา
น้ำเค็ม
โอ้พี่ได้บ้างกันได้
น้ำเค็ม บ่
บ่เป็นหยัง
ขวดขาบ้างกัน
อืม เอา
โอ้เกี่ยวกันตำโอ้ซอยที่แล้วพี่ก็ได้
อืม
มันแบบที่แน่อยู่
มาต่อไปใส่ผัก
แม่น
อืม
โอ้หอมน้อยเนาะ
เดี๋ยวของของแท้เลย
เออนี่หอมของแท้เนี่ย
โอ้ระวังกันนะพี่ระวังซิกเงี้ยเข้าไปในหันได้
โอ้แต่ว่ามีดมีดก็อยากซีกแน่อยู่ดิเนาะ
ซิกเบิร์ด
มา
เรียบร้อยเอา
เรียบร้อยบ่บันนะ
เอาขั้นตอนที่ละ
หืม
โอ้หอมเนาะปูดเห็ดไข่
มา signature มันอยู่หม่องเทนี่แหละ
เห็ดเห็ดไข่ในพี่
อื
เห็ดไผ่
ม
ไข่เห็ดไข่
เป็นจังวะ
โอ้
แจ่วเห็ดไข่
แจ่วเห็ดไข่ แบบเค็งเค็ง
แบบเค็งเค็ง ว่าสิได้ตลาดก็ยังเนาะ
โอ้แต่ว่าขาตะกล้องหักกันนึงไว้
เออเตะดิมแล้ว
บอสเป็นไงบอส
บอกตกใจ
เป็นเป็นไงบอส
ตื่น
โอ้ย
เอาเบิ่งดูอันนี้ยังไงสิ
ดอกกระเจียว
กระเจียวกระเจียว
ดอกกระเจียวอันนี้ยัง
บักงูเหี่ยวเออ
บักกุ้งเหี่ยว
บอสแต่ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่สองทุ่มครึ่งบ่อย
เออสิได้ลงเด็กอยู่มื้อนะ
เออ
มาหยังก็บ่เป็นใจฝนก็มาตกพาอีกที่บัดน่ะ
ไม่ไทยที่มึงแรงหรือเด้อ โอ้ดอกกระเจียวไหม
เป็นไงบอล
บอสเป็นไงบอส
ทำใจนิดหน่อยสั้น
เอาเลย
อืม
เอาบอกก่อน
อูบอลว่าบอลหิวตลอดเท่าไหร่ อู้บอสไหม เป็นไงบอส
สุดยอด
ยอดอีกแล้ว ไม่ได้ซีเคสตัวกิน
ลองดูดอกกระเจียว
บ่เป็น
อืม
เด้
อืม
เป็นไร
เป็นไง
อืม
บอส
หืม
บอส
เป็นอะไร
บอส
สุดยอด
โอ้ว่ามันตอบมันมันตอบสนองแล้ววะ
ได้รุ่นเรา
มันไปแล้ววะ ตอบสนองนี่ตัวไหน
ใครแน่กว่าสี่สิบบ่ ใครแน่กว่าสี่สิบดีกรีบ่
นะ
อืม
อืม
เจ้าหน่ายจะไปกินมันเนาะแม่นบ่ตะก้อง
แมน เออลองมันก็อยู่กับบักซี่สิบป่ะ
อืม เจ้าหน่าเขาบ่ต้องกินเลยเขากินนี่แซ่บกว่าเนาะบ่อืม มาพี่น้อง แจ่วเห็ดไข่
อืมแต่ว่าเล็บเล็บมันซิกก็น้อยเนาะ
มึงเถอะ ซิกอยู่บ่มื้อน่ะ
เบิดสุคนพี่มือเนี่ย
บ่
เออ แต่ว่าของซิกจากเหนือก็มูอยู่เล็บนะอยากไปไกลก็มูอยู่ เป็นไงบอส
สุดยอด
สุดยอด
คักบ่
ครับ
อืม
ก็กินบ่ว่ากูจะกบกบกบเงี้ย
แม่นอีหลี
กูบ่เคย เจ้าบ่เคยบ่
อืม
ผมบ่เคย กินได้ไหมเคยกินเลย
ซุมื้อนี่เขาเจ้าปลูกแล้วตะก้อง
ปลูกกันแล้วเป็นป้าพุ่นไอ้นี่ไอ้
อืม
ตะกี้ต้องไปท้องบูอย่างเดียวนะ
อืม
เออตะกี้บ่เคยพอหรอกนะ
ปลูกเป็นสวนด้วย อืม รู้จัก
อู้จอบข้างในมาคุยรับสินวะ
เอาเนี่ย
หืมลองมึงกันเนาะ
โอ้โหเอาดิบอสนี่เอาดิบอส เห็นโคกด้วยแล้ว
เข้ากันนี่เนาะ
มัน
เอาลองมึงดูบัด
ลองดิบอส
คำมีเคียงมึงเนาะ
เฮ้ยเออคำตาส่วนละเอา
อืม
เอา
อืม
เอา
ลองมึงดู
เอา อืมคุยคุยหานิ้วหกนิ้ว
อืมเอาบาดเลย
เอา อืมเอาอีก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 
แน่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ น้ำอยู่ไก่ดิน้อง น้ำอยู่ไก่ดิ เนาะต้อง
โอ้ขาเคียงเป็นเคียงสุดยอดไปเลย
เอา สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดอย่างแบบเก่งๆลองว่ามาเบิ่ง
มัน
หาหม่องสุดยอดเบิ่งเด้อ
มันทำกันง่ายๆนั่นเนาะ
บ่
แต่ว่าแพ้บอสจะสนิทนะไอ้เจ้าไอ้
บ่มันง่ายโพด
บอเกินไปที่นั่นดิ
สุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยเดี๋ยว
โอ้ยเคียงไปเลย
แต่ว่าไฟบอกกูว่ามึง
เบิ้งเอาตัว ถึงเล็บถึงมือถึงเล็บเท้า อุบอสบอสบอสคืออะไร
เอาเบิ่งดู
บอสสุดยอดบอสสุดยอด อู้ห้านิ้วหกนิ้วแล้วสิบแล้วพี่สิบแล้วสิบสิบสิบ
เอา
เอาบอสบังกล้อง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 
อืม สุดยอดมึงเนาะ
สุด
สุดยอด
เดี๋ยวจะบอกเผยกันเลยทีเดียว
ห่วย
รู้ว่าบอกไปหรอ